ปังมากแม่ตั๊กแตนชลดาผุดปลาร้าออนไลน์แซ่บนัวรวยรับโควิด เรียกว่าทำอะไรก็ปังไปทุกอย่างสำหรับนักร้องสาวตั๊กแตนชลดาหลังจากขายทุกอย่างที่อยากขายโควิดมาปัญญาก็เกิดเกิดนะจ๊ะสู้กับพิษของมันให้ได้ไม่ยอมหยุดนิ่งร้องเพลงยังไม่ได้ทำอะไรได้ทำขายอะไรก็ได้ต้องขายขายเก่งทำงานเก่งลูกน้องรักคำพูดโดนใจลูกน้องถ้าแต่มีน้องน้องก็ต้องมีเราต้องรวยไปด้วยกันเงินเก็บไม่มีมีแต่เงินใช้เพราะไรมาดูกันขาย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 ทุกอย่างจริงๆจ้าอาทิตัวท็อปกาแฟโกโก้ชาไทยโซยูคุมหิวลดจริงอะไรจริงยี่สิบสามโลสามเดือนนะจ๊ะตั๊กแตนพิสูจน์ตัวเองอยากรู้ต้องลองตัวต่อมาผิวขาวใสมีออร่า triple คอลลาเจนหอมกลิ่นผลไม้ดื่มง่ายกลิ่นไม่คาวของมันต้องมีติดไว้ทุกครัวปลาร้าบองแตนมีทั้งปลาร้าสับน้ำปลาร้ามีให้เลือกแล้วหลายแบบหลายรสชาติแซ่บบอกต่อนะจ๊ะแฟนคนไหนสนใจสินค้าอะไรทักมา